เอาเชิญทุกท่านนะร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะครับ ในช่วงนี้อาสายสะโพกกันบ้างนะครับ
สวัสดีค่ะมา
ไล่เล่นเข้ามา รอบนี้
<laughs> มาวันที่20แล้วพี่น้องเอ้ย
หน้ามนชมงามชมดาวสาวโหนี่คน
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนมาเบิกบานก่อน
มองกันถึงเมืองได้สายตาจริง รูปทรงสง่าหน้าตาของหญิงยิ่งมาเวียนเป็นสาวบางโพ
<laughs> แต่แท้งไปมันสั่น
อยู่นานเลยมาเลยเป็นสาวบางโพสาวบางโพนี่คนจริง สาวบางโพนี่คนจริง
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย ป๊าดคือหลายแท้เป็นล้านคนเลยพี่น้องเอ้ยมา <laughs> สวัสดีทุกคนจ้ามา
ขอบพระคุณนะครับสำหรับน้ำยาโอเทสนะ
เบิกบานกันเด้อ <laughs> มีความสุขพี่น้อง มา โอเค มวน
หางใจที่มอบให้นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการพี่น้องโค้ชเจ้ยมาแบ่งปันแล้ววันที่20แล้วเย่เย่เย่ วันที่20กับ มหากาพย์21วันของครูสิตาเนาะพี่น้อง วันที่20นี่ก็คือ ในหัวข้อ3วิธีตั้งเป้าหมายให้โดนใจและมีพลังนี่มากเสมอโอเค ไปต่อเนาะพี่น้องเนาะ มหากาพย์21วัน เนาะเริ่มไหมเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ อินเทอร์เน็ตดีมากอินเทอร์เน็ตดีมาก3วิธีตั้งเป้าหมาย ให้โดนใจและมีพลังเนาะ การที่เราตั้งเป้าหมายก็คือ เป้าหมายก็คือสิ่งที่เราปรารถนา เราอยากได้อะไรเราปรารถนาสิ่งใดเราเขียนไงแต่เวลาเราเขียนเป้าหมายเนี่ย ถ้าเราเขียนด้วยความ ลังเลและสงสัยเขียนเขียนลบๆก็คือแบบว่า เขียนไป เดือนละล้านอย่างเงี้ยเฮ้ย มันเยอะไปว่ะ เฮ้ย มันจะได้เหรอวะ ไม่เอาไม่เอาตั้งไง อย่างเงี้ยแหละคือการไม่มั่นใจคือแบบลังเลสงสัยและ นั่นก็คือแบบว่าเราตั้งใจสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้อะมันจะ มากสัญญาณดีมากขอบคุณค่ะ เนาะเรายกคือถ้าเราลังเลสงสัย สิ่งที่เราปรารถนาหรือเป้าหมายของเราเนี่ยก็จะถูกยกเลิกคุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานี่คือกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนาะพี่น้องเป็นกฎวิทยาศาสตร์เนาะ และ การตั้งเป้าหมายแรกอะวิธีแรกที่เราตั้งเป้าหมายก็คือ อนุญาตให้ตัวเองอะ มีเป้าหมายใหญ่ๆอะ ตั้งเป้าหมายใหญ่ๆตั้งให้มันเร้าใจให้มันท้าทาย คือแบบว่าตั้งแบบว่าใหญ่ๆให้มันท้าทายเราอะว่าเราทำได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมึงมีเงินเดือนเรามีเงินเดือน เรามีเงินเดือน เรามีเงินเดือน 15,000 เราตั้ง 17,000 อย่างเงี้ยมันก็ไม่เร้าใจใช่ไหมอย่างเราตั้งเท่าไหร่ก็ได้ ตั้งเป็นแสนเดือนละแสนเดือนละล้านอย่างนี้ก็ได้มันก็ไม่ผิดไงเป็นกฎจักรวาลกฎแรงดูดเขา กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเขาไม่ได้คำนึงถึงว่า เล็กใหญ่จำนวนมากจำนวนน้อยเขาไม่รู้อะแต่ว่าคุณฝันคุณเขียนมากเขียนน้อยเนี่ยแต่ว่าการลงมือทำของคุณมันเท่ากันไงเพราะฉะนั้นเราก็จึงแบบว่าตั้งเป้าหมายให้มันใหญ่ไปเลยตั้งล้านหนึ่งมันก็ไม่ผิดไงเพราะว่ามันเป็นความปรารถนาของเราอะแล้วเราก็ไม่ได้ไปบอกคนอื่นคือเราเขียนเราตั้งเป้าหมายของเราคือเราคุยกับจักรวาลของเราอะจักรวาลก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละเนาะนั่นแหละ เราเขียนเท่าไหร่ก็ได้คุณจะเขียนหมื่นกับ1 ล้านเวลาคุณลงมือทำคุณลงมือทำเท่ากันจักรวาลเขาไม่รู้ว่ามากหรือน้อยไงใช่ไหม คุณตั้งไปเลยตั้งเยอะๆไปเลยอ่ะจะล้านหนึ่งหรือ100 ล้านมันก็ได้ ลงมือทำเท่ากัน ขอให้แบบว่าเราตั้งใหญ่ๆแล้วมันท้าทายเฮ้ยเรารู้สึกไปเลยว่าเฮ้ยกูทำมันได้อ่ะ นี่คือการตั้งเป้าหมายที่มันเร้าใจและท้าทายเราอ่ะท้าทายตัวเอง อินเทอร์เน็ตดีมากอินเทอร์เน็ตดีมากขอบคุณจ้าอินเทอร์เน็ตเนาะ ไปต่อพี่น้องอะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอจักรวาลพร้อมสนับสนุนเราว่า แล้วก็วิธีที่สองเป้าหมายที่เราตั้งเนี่ย มันต้องเป็นสิ่งที่เรารักและเราชอบ ถ้าคุณตั้งเป้าหมาย แล้วคุณไม่ชอบคุณไม่ได้ชอบมันแล้วไม่ได้รักมันอ่ะเราจะทำมันไม่ได้อ่ะเหมือนแบบ สิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบ ทำคือทำมันสอดคล้องกับเป้าหมายของเราเนาะ การที่เราทำงานถ้าเรารัก เรารักที่จะทำ เรารักเรามีความสุขที่จะทำและรู้ไหมว่าเป้าหมายของเราเนี่ยมันจะออกมาแบบเฮ้ยมันสำเร็จง่ายอ่ะไม่ใช่แบบก็เหมือนเราเวลาเราไปทำงานถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่อยากจะ อินเทอร์เน็ตดีมากอินเทอร์เน็ตดีมาก เนาะ การที่เราทำงานที่เราไม่ได้รักไม่ได้ชอบอ่ะจะให้มันสำเร็จมันคงเป็นไปไม่ได้เนาะคือมันไม่เหมือนกับการที่เรารักและเราชอบแล้วเราทำมันด้วยหัวใจด้วยความรักด้วยความสนุกสนานอะทำโดยที่ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเนี่ย งานนั้นๆมันจะออกมาดีและมันก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆอ่ะ ง่ายๆสบายๆ ก็คือการตั้งเป้าหมาย ที่เราตั้งเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่เรารักและเราชอบนี่คือวิธีที่สองวิธีมากเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อพี่น้องเอ้ยขอโทษเด้ออินเทอร์เน็ตข่อยมันแห้งอีหลีสปืดสปาดคักพี่น้อง <laughs> สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะมาพี่น้องโค้ชเจ้ยมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเนาะเทคนิคที่3พี่น้องวิธีที่3คือเวลาเราตั้งเป้าหมายให้เรารู้สึกถึงคนที่เรารักอะ ว่าเราทำเป้าหมายเนี้ยเพื่อคนที่เรารัก มีใครอะคนที่เรารักก็คือพ่อกับแม่ของเราแหละลูกแฟนของเราเนาะเราตั้งเป้าหมายโดยการที่มีคนที่เรารักประกอบอยู่ด้วย เวลาเราตั้งเป้าหมายอย่างสมมุติเนาะเราตั้งว่าเฮ้ยเรามีบ้านอย่างเงี้ย บ้าน ว่าปีนี้ฉันจะมีบ้านแหละการที่เรามีบ้านให้นึกถึงภาพเลยว่านึกถึงคนที่เรารักเวลาเรามีบ้านแล้วเนี่ยคนที่เรารักเขาจะยินดีกับเราเขาจะมีความสุขกับเรามากขนาดไหนพ่อแม่เราจะยินดีเขาจะมีความสุขมากขนาดไหนเฮ้ยลูกเราเขาจะดีใจขนาดไหนอย่างเงี้ยแฟนเราล่ะนี่ก็คือเป็นวิธีการที่เราตั้งเป้าหมาย โดยที่มีคนที่เรารักอยู่ด้วยมันแบบ เฮ้ยเวลามันคือมันมีความสุขอะเราจะมีความสุขกับการทำสิ่งนั้นๆเนาะ ก็คือแบบ ไม่ว่าเราตั้งเป้าหมายอะไรถ้ามีคนที่เรารัก ว่าเราทำสิ่งนี้เพื่อคนที่เรารักเพื่อพ่อกับแม่เพื่อลูกของเราเพื่อแฟนของเราอย่างเงี้ย สิ่งนั้นมันจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆสบายๆกฎจักรวาลมันมักง่ายๆสบายๆเว้าให้มันติดปากพี่น้องฝึกการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนาะเนี่ยจ้า นั่นแหละกฎจักรวาลเขาชอบ ความสุขความสนุกสนานเขาไม่ได้ชอบให้เราแบบว่าเฮ้ยโมโหปิดปานหรือว่าเครียดหรือว่าทำแบบ อารมณ์ที่มันแบบจริงจังอ่ะเขาชอบแบบเบาๆชิลๆสบายๆ เหมือนเราพูดเล่นๆแล้วมันได้จริงอย่างนั้นอารมณ์นั้น นี่ก็คือวันที่20กับ3วิธีที่ ตั้งเป้าหมายให้มันโดนใจและมีพลังเนาะพี่น้อง ตั้งจิตอธิษฐานเนาะเพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆเนาะให้กับผู้คนที่ได้เข้ามาเบิงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็มาให้กำลังใจโค้ชเจ้ยนะไปละเด้อพี่น้องมืออื่นมือสุดท้ายแล้วจบโปรแกรมแล้วสุดยอดไปแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ ไปแล้วเด้อเย่เย่ ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย